คือเนี่ยมารวมกันทุกแก๊งเลยแต่แบบไม่พูดแล้วก็แบบกลัวสตอรี่ต่อแบบคืออารมณ์ประมาณว่าเสนอมาไม่ถูกใจแก๊งใหญ่แต่แก๊งใหญ่มาไล่กระทืบคือต้องมองอีกมุมหนึ่งว่าเรามาหาจุด,ดใช่เรามาหาลือกันรเราไม่มาหาเรื่องใช่แต่ว่าเขาไม่คิดอย่างนั้น,นะเขากลัวว่าถ้าไม่ถูกไม่เข้าหูแม่งจะโดนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือไม่หรอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวเดี๋ยวเฉินช่วยช่วยย้ำให้อีกทีครับมันจะได้คุยลงตัอว่ามีมีคนมาแล้ว่ใชครับไปใช่ครับใช่ครับ ไลยครับผมโอ้ยลื่จัดเยินยังคนยังน้อยอยู่เลยอะไรอะใครทำหนูไอแชดดี้นะม่ใช่ดี้มันบ้าดามอ่ะมันเผามันเผาสะพานน้ำไปแบดดี้หรอเราไฟลามแล้วไฟลามมาโยกออกไปหลานลุงพี่เด่นวิ่งแล้วพี่พี่นวิ่งแล้วพี่มาโชว์หลานลุงอย่าเข้าไป แมวลูกล่าลูกอย่าอย่าอย่าแมวลูกมาช่วยล่าลูกอย่าเข้าไปไฟมาหนูตัวยหนูหนูด้วยมาช่วยล่าลูกอย่าเข้าไปหนูด้วยนะไฟมันลามลูกไฟมันร้อนไฟมันอันตรายว้าวไม่เจอครับจ๋าชอปปี้จตายไหมจ๋าหุยหมดจังอลยว่าไงจูเดี๋ยวรอดูจูหกไลน์สแลสแตกไหม อ่าผมว่าไม่แตกพนันกันไหมเออพนันกันไหมอ่ะเท่าไหร่เอาสองหมื่นไหมสองหมื่นไหมสองหมื่นนะอ่าคำนับสองหมื่นไหม่แเกบาทถ้าแบบว่าเต็มหกหกร้อยนะเต็มหกแล้วก่อนนะบาทอะไรพี่พี่บาทบาทอะไรเราโอ้ตายยังไงพอแล้วไม่แตกสองหมื่นเออเต็มแล้วตอบได้จ่ายเลยเดี๋ยวเข้าไปเดินไปกดในสภาจ่ายเลย แล้ถ้าเต็มหกร้อยแล้วแบบเอ้ยมันมันมีอาการกระตุกกระตุกแล้วแตกคือจบไปนะโอเคได้นายยกเดี๋ยวพอเต็มหกร้อยมึงปิดเซิร์ฟเลยเอ้าพี่จำเพื่อนพี่จำเพื่อนมาโชว์หลานลุงมาโชว์หลานลุงมาโชว์หลานลุงมาโชวจตายและอันนี้ตายคอหักตายเชี่ยตายแล้ววะและตามสูตรปน ตบด่วจมาพี่เฉียนสวัสดีครับสวัสดีครับโราบัลเราบัลครับดีครับนี่มันโล่แขนทาชินิวว่าเฮ้ยพี่เฉียนเฮ้ยเอออะไรเดี๋ยวโอ๊ยตอนนี้แล้วไอ้ไอ้เงินนี่ยังไงวะเออเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์จะป่นอีกแล้วเออแต่ไม่พร้อมเชื่อดิผมขอคนเป็นงานนะเดิมเออพี่ พูดตรงเลคเคนหน่อยนะเว้ยที่แล้วเร่งไปจนแบบเซ็ตคนมือมึงเคยคิดภาพปะว่าคนเจาะสว่าน์ห้าคนนะเว้ยก็ใช่ไงแต่ยังเหลือคนวิ่งเล่นข้างในอีกอ่ะมึงงงปะล่ะเรีบเกินไงไม่แล้วข้างนอกมันไม่ปวดเว้ยรถเหลือสองคันมันสู้ได้ข้างนอกก็ยังเหลือคิดดูไอ้พวกทำอะไรได้เวราเหลือต้องวางแผนวันนี้รอบนี้มันรีบด้วยแหละรู้แหละพอคุยวอร์แล้วมีเฉียนตอมคนเดียวรู้แหละไอ้เนี้ยถามนายกว่าเทสเปล่าเทสไหมบอกให้เทสเปล่าเดี๋ยวเทสให้หกร้อยสองร้อยอีกแล้วหรือว่าแตกเปล่า เออเฮ้ยแต่นี่ก็ลื่นอยู่นะยืนอยู่เลยเลยไม่ต้องรอดูอ่ะไม่ภาพผมคือผมรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นพี่ใช่สัรผัครับแทนมันหน่วงครับครับยังไงก็หน่วงพี่ตรงนี้ครับพี่ดี๋ยวพี่มีเสียงกัตีมก่อนเชี่ยหกร้อยลื่นๆมานี่เฟี้ยวเลยนะโอ้ไ งงเมาหมาัดไม่ไหวดิเี่ยมนอยู่นี่ว,ว่ะสั์ไม่รู้นี่ไงนี่มึงถามไอ้นี่ดิมาน,นี่ดิมานี่ดิไอ้ไอ้หายมานี่ ก้อ๋อได้ครับครับพี่อไม่คือครับผมแบบเนี้ยรวมแก๊งอ่ะคือเพื่อปรับทนาตัศนิหรือมุมมองของแก๊งถูกไหมครับผมถูกต้องครับมันแต่มแต่เขาอ่ะเลือกที่จะไม่กล้าพูดออกมา่ส่วนมากนะเฮี้ยคือแม่งแบบคือเอาจริงๆเลยเราควรกูควรจะพอกับพวกวิทเปอร์กันแป๊บนึง กูควรจะพอกับพวกส้นตีนนี่ได้แล้วที่แบบยัดแม่วันๆเข้ามาเสร็จปุ๊บกูอะน้าอย่างงี้น้าดน้อย่างงี้เสร็จปุ๊บไอเฮี้ยสุดท้ายกูเห่าคนเดียวให้ก็ไม่พูดยัดเฮี้ยกูเจออย่างงี้มาครึ่งปีไอเฮี้ยอัดแทนกีฬาเลยเพราะมัอย่ามาต้องมาต้องมาต้องจี้ถามครับเฮียมาต้องจี้ถามเพราะว่าพออย่างเงี้ยมันมันเป็นหลายรอบ้วครับคือเนี่ยมารวมกันทุกแก๊งเลยแต่แบบไม่พูดแล้วก็แบบกลัวสตอรี่ต่อแบบคืออารมณ์ประมาณนั้น เสนอมาไม่ถูกใจแก๊งใหญ่แน่แก๊งใหญ่มาไล่กระที่คือต้องมองอีกมุมหนึ่งว่าเรามาหาจุดจุดใช่เรามาหารือการเราไม่ได้มาหาเรื่องใช่แต่ว่าเขาไม่คิดอย่างนั้นเขากลัวว่าถ้าไม่ถูกไม่เข้าหูแม่งจะโดนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือไม่หรอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวเดี๋ยวเฉินช่วยช่วยย้ำให้อีกทีครับมันจะได้คุยลงตัอว่ามีมีคนมาแล้วะใช่ครับไปใช่ครับใช่ครับไม่อย่างงี้มันมันเหมือนไม่ได้อะไรมาประชุมอย่างเงี้ยไม่ได้ยืนอย่างเงี้ยยืนแล้วก็ใช่ก็ไม่กล้าพู ใช่แม่แบบนี้ตลอดเลยครับตบต้องล่างมาตบเดี๋ยวจ้ะเอาเอาเอากล้ามหนีบมันนี่เหี้ยมึงมึงเอากล้ามหนีบมันมึงหนีบมันเดี๋ยวกูตบมันเองให้กูล็อกแล้วมึงใส่ใช่ไหมได้ได้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่เพราะเวลาโดนโชอบเลยสมสมรู้สมรู้กูจะโดนบางกว่ากูแค่โดนล็อกอ๋อสมรู้อ๋อนี่ก็สมรู้โดนเหมือนกันหมดมันอยู่ที่ว่ากูไม่แต่นี่คือผมไม่ได้สมรู้ด้วยนะอันนี้คือผมไม่ได้สมรู้นะผมบอกก่อนฟังไว้ด้วยอ๋อคือผมไม่ได้สมรู้นะเล่นไปตบเออผมแค่เป็นผ ผมบอกผมไม่พูดโดยการทำและกัรผมไม่เกี่ยวครับตะกี้ไปคิดมาแล้วไอ้เรื่องการปลดล็อกปลดล็อกการที่แบบอ่าอย่างสมมติมึงกลัวไอ้นี่ใช่ไหมครับกลัวมีเงามาฟาร์มใช่ไหมครับกูมองว่าถามจริงๆถ้าเงามาฟาร์มอ่ะมันจะเร่งตัวเองให้กล้าเล่นมากขึ้นไว้อันนี้กูมองเลยนะเพราะมันจะไม่ไม่ได้เหนื่อยเพียงลําพังถูกถ่คถาว่าในผลคนอื่นเขามองว่าแบบเฮ้ยที่อย่างนี้แม่งก็ช่วยกันมั่วเดี๋ยววะช่วยกันมั่วเดี๋ยววะผลดีที่ได้คือมึงแน่นอนละ พื้นที่การเล่นมึงเพิ่มขึ้นถกูมองว่าผลดีมากกว่าเสียเรื่องนี้เข็นด้วยครับต้องแอคทีฟตัวเองอ่ะไม่งั้นไม่งั้นก็ตามเขาไม่ทันอ่ะไม่นะตอนนี้ห0ร้อยสล็อตเฉินว่าถ้าห0รอลองเนี่ยผมเฉินรอดูอยู่ครับว่าหกร้อยมันจะแตกไหมเพราะถ้าหกร้อยมันไม่แตกขึ้นมาจริงเฉินว่าทีเนี้ยมัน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 จะไอ้นี่กันเยอะขึ้นกว่าเดิมจะแตกก็แตกมันอยู่ที่มึงสองตัวฮะหลุดไปทามันสักทีไม่ไม่เกี่ยวเฉินไม่ได้ท้าไอ้ดำมันตัวท้าผมไม่เกี่ยวเลยเอาไปท้าให้ยิงเห ไปท้าท,ทีหนึง่งซิตทีหนึ่งไอ้นามมัชอบไปท้าเขาดีอยู่สามวันก็ดีอยู่ใช่ไมวันนี้สเริ่มไม่ดีละใช่ครับเริ่มพลุนและทีนี้ก็รัวเลยก็ลองดูก็ได้ลองลองอย่างที่มึงบอกว่าลองดูแบบเปิดให้มันช่วยเหลือกันได้ดูดิจะเป็นไงเรื่องทรัพยากรนะคือแต่ว่าเรื่องตีอะไรพวกเนี้ยเรื่องตีกันอย่างเงี้ยคือกูอ่ะกูสนใจคือไอ้เรื่องตอนที่แบ่งไปตอนนั้นอ่ะมึงจำได้ไหมที่สี่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะกูลืม ที่เคยแบ่งไปอะที่มันที่มันพังเพราะว่าคนมันหายอะอ๋อสี่เขตสี่เขตเออกูว่าอันนั้นอ่ะแม่งเวิร์กนะแต่มันจํากัดแค่แบบทุกคนมันหายแค่นั้นอะนอกแล้วมันโอเคเลยเยวเลยอะกาไม่ทันกำลังสาดตรกันเลยนะกำลังจะใส่กันมันเลยอไม่คือมันเล่นกันแบบเที่ยมันจัดเลยใช่เพราะทุกแก๊งมาสู้เลยครับเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมีมันมีบัดดี้ครับมันมีมีมีแก๊งใหญ่อยู่ด้วยกันมันก็โอ้ในเขตมีใครอยู่ใช่ใช่ครับใช่ครับเขตหนึ่งใช่คือบาลานซ์มันกําลังดีแต่ ที่ต้องยุบเพราะว่าตัวแม่งหาย,ยานี่แหละก็แฮนคิดดูหลังจากจบจบหัวไอเคตปุ๊บอะเขาบางัดกันต่อบอกว่าอารมณ์มันกำลังติดอยู่จากตรงนั้นเพราะว่ากำลังจะตีกันอยู่แล้วแต่ว่าคนมันหายอะอจบปุบ๊บแยกกันมาเป็นระบบแกงแม่งงัดกันต่อเลยถ้าแม่งเป็นเขตนะกูว่านะอโอ้โหมนโันทุกวัน,น่ะกูว่ามันทุกวันอะมันครับมันมีเขตแล้วแบบมีทรัพยากรอยู่ในเขตนั้นเราต้องไปแย่งจริง จากบัญชีวยู่ตรงคือตอนนั้นที่ใส่ไปอ่ะเพราะว่ามันมีตู้งัน้นมีตูง้งั้นอย่างงี้ครับนะพอดีเฉินเฉินได้แนวคิดมาแล้วก็เฉินคิดว่าแบบนี้ก็โอเคนะถ้าอย่างนั้นเราถ้าเกิดน้อยากเล่นระบบเขตจริงๆอ่ะก็ให้เล่นเฉพาะวันก็ได้นะครับแบบเช่นทุกๆวันพุธทุกๆวันศุกร์จะเป็นระบบเขตทุกคนที่อยู่ในเขตไหนเขตไหนก็ต้องต้องไปตามเขตนั้นอะไรเงี้ยครับเฉินว่า,น,า,น,าน่าสนใจนะแล้วก็เป็น,เป,นเป็นเหมือนกับว่า ในในวันในส่วนของวันนั้นเลยอะ่ะมันก็แบบว่าก็มาเขีร์กันเรื่องเขตเลยก็จัดก,การเรื่องเขตกันจะตีกันจะอะไรวันนั้นเรื่องของเขตเลยคือทุกคนต้องรักเขตของเองมากกว่าแก๊งในวันนั้นนะครับเฉพาะแค่วันนั้นวันเดียวเหมือนเหมือนเหมือนเป็นวันที่ให้ถอดสมองครับเข้าใจแต่ว่ามันจะมีนี่ว้วยคือไอ้หียคือถ้าเรากําหนดแค่วันเดียวนะผมเชื่อกูว่าไม่พ้นชั่วโมงตัวกระพริบอยู่เหมือนเดิมจริงๆแล้วคือ,อที่กําหนดเขตเนี่ยเขตหนึ่งมีสี่แก๊งใช่ไหมอันนั้นคือบาลานซ์แล้วน้ยใช่ครับ อันนั้นคือบาลานซ์จัดเลยนะเพราะถ้าเกิดว่ามีสองแก๊งอะความลับเหลื่อมล้ำมันยังมีเพราถ้าเกิดว่าแก๊งไหนได้คนน้อยไปชิปหาวแนวคิดมาจากของของลุงเลยนะก็ถแต่ว่าผมผมผมก็ว่าอะันนี้ไปเพราะว่าผมมองว่าเป็นโรงเรียนมันมันเรียนแล้วมันจะเสียคอนเทนต์ส่วนตัวไปครับครับครับผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นเขตก็น่าสนใจแต่ปัญหาคือต้องแก้ปัญหาเรื่องคนมันไม่เห็นร้อยยี่สิบแปดเนี่ยแหละมันช่วยไม่ได้ตอนนี้ก็คือคือตอนเนี้ยไอ้เขตเรื่องเขตระดัะไม่ได้ยุบนะ ครับแค่รอแค่รอคนมันเกินแล้วเดี๋ยวจัดแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้คี่คิดไว้อะคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ตอนที่มึงยังไม่ได้เล่นใช่ไหมที่พวกึูเล่นกันะครับผมอตอนที่มึงยังไม่มามันมีนี่มันมีช่วงเวลาแบบคือคนมันเล่นแบบอาพีแบบเหนื่อยกันแล้วก็ t feel วะครับเออมันก็จะมีช่วงแบบฟรีดอมแบบ non low f e ะเข้าใจิว่ะอ๋อกูกําลังคิดอยู่ว่าเนี่ยกูกําลังเดี๋ยวจะไปคุยกับไอ้ดาว่าเฮ้ ถ้าเกิดสมมติอ่ะกําหนดพื้นที่พื้นที่หนึ่งอ่ะให้มันเป็นแบบจ่ายค่าเข้าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะครับแล้วข้างในนั้นอ่ะก็ปลดปล่อยเต็มที่เลยหมดสมองเลยสมองสมองดีดีใช่แบบสมมุติแบบเฮ้ยไอเหี้ยพี่แบงค์ไอ้คุยมึงแม่วันนี้มึงกวร้นตีินกูอะไรกันแล้วแบบโซนโอซีไปเลยวันนั้นเออเขตโอซีเซฟโซนเซฟโซนเมามันแล้วกูยืนกันสิบคนแล้วกูก็โอซีกันนะเออดีนะผมว่าดีนะ ใครอยากถอดสมองออเข้าไปคุยไปเล่นกันเลยแต่มันก็ต้องมีขอบเขตหนึ่งไม่เนี่ยมันเล่นกันเละเลยทีนี้ไม่ไม่ไม่คือกฎหลักคือห้ามไอ้นี่ห้ามพ่อแม่เหมือนเดิมห้ามเขาเรียกอะไรนะห้ามเอทเอทอ่อเอทเฮเอทเฮทนี่นอ้เกือบเกือเอออ่าอ่าแล้วก็ห้ามทําห้ามอ่าอณาจารย์เกินขอบห้ามด่าแค่นั้นคือกฎหลักๆอ่มันมีอยู่สองสามกฎเองที่เหลือปลดให้แม่งฟรีดอมเลย get f e e ไหมดีครับคือมันจะกลายเป็นว่าอะไรหรือว่าเราจากเดิมอ่ะเราจะได้แน่นในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยคือมันจะดีอย่างหนึ่งว่าตรงนี้คือสมมติเวลามึงตีกัน่ะมันจะสนุกมากขึ้นเว้ยเพราะเราสนิทกันโทลดซีใช่โทสนุกมันจะเล่นกันแบบอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเล่นกับเฉินอย่างเงี้ยเราใช่ครับพี่เ่ะถูกต้องครับมันมันจะแบบหูเต็มที่เสียก็เสียหายก็คือจากเดิมใช่ป่ะที่มึงแบบอ่าสมมติมึงแบบอ่าสมมติมึงกับเอ็นทีอาร์ย่างเงี้ยไม่รู้จักกันข้างนอกใช่ไหม เวลามึงตีกันเวลามึงโดนอะไรกระทบกระทั่งกันนิดนึงครับกยยอมมันได้เล็กน้อยฉันรับไม่ได้ใช่แต่ถ้าเกิดว่ามึงอะมีโซนตรงนั้นขึ้นมาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์พวกมึงครับพี่เรื่องพวกนี้มันคุยกันได้ดีครับใช่ใช่ดีครับดีครับเห็นเอาจจะแบบเหียคือมึงแบบออย่างสมมติมึงมึงอะกูอะเหียเอางี้แง้วกันคุยัไม่รู้เรื่องละจ่ายตังเข้าเขตนั้นกันไม่คุยหรือว่าถ้กว่าพวกที่เข้าเขตอะไรไปเดี๋ยวมันก็อนี่กันเองแหละครับก็คุยกันเองแหละใช่ประมาณนั้น แล้วก็ได้เขตนแล้วก็จะมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเล่นไว้ก็มันได้ของได้ของอะไรที่แบบว่ามันสามารถเปลี่ยนออกมาเป็นของข้างนอกได้หรือเป็นของที่ใช้เอาไปทําข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อบังคับให้คนมันเป็นเป็นแพชชั่นที่ต้องเข้าไปเชื่อว่าอย่างงี้โอเคเลยครับจะกลายเป็นอะไรหรือเปล่าครับจะกลายเป็นโซนโอซีแต่ว่ากูก็ไม่รู้ว่าขอบเขตที่ไอ้ดำมันตั้งไว้อะไอ้เชี่ยอย่าใช้คำให้ดำเลยไอ้ก๊อฟแล้วกันอ่าใช่ครับกูก็ไม่รู้ว่าขอบเขตที่ไอ้ก๊อฟตั้งไว้มันจะรวมไปถหนนนนนว่่่าาา้้เเเเกกกิดดดดดโััััะะมมมมปปลลลออออยตต็็ทีีืืบ ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็ปล่อยเป็นเมทัลเออใช่กำหนดใช่ใช่ก็ต้องกำหนดวันมันมันจะกลายเป็นนี่เลยครับมันจะกลายเป็นเหมือนว่าเหมือนแบบว่าเนี้ยนะเออเหมือนตลาดมืดเลยนะเอ้ยขายเปล่าเอ็มเอ็มเอ็มอะไรเอ็มอะไรอย่างสมมติสี่ร้อยแม่สี่ร้อยไม่ทำกูเนี่ยเดินเข้าไปเฮ้ยกูมีเอาอะไรเงี้ยเลยเอ้เอ็มเอ็มอะไรเพื่อนเอ้ยเอ็ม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 ่แตกอ้าวเอากูค้างแล้วเคลียร์แล้วไงน็มเอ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 ็ม่อ็มเอม่รู้ครับเผื่อไม่แตกนะ เพิ่งสองเจ็ดเก้าอีกนะเออพิ่งสองเจ็ดเก้าอีกนะครับเอาเวละเดฟกูได้ทำงานต่อแล้วดูแลสภาครับผมครับนี้ได้ไหมครับได้ครับได้ครับแล้วเฉินเฉินถามเฉินหน่อยครับพี่อะสมมุติว่าคนเขาขายของเกินราคาสมมติให้สภาคุมอะเฉินว่าควรจะมีค่าปรับไหมผมว่าควรจะมีไม่ไม่ไม่เข็ดหลับปะต้องถามว่าสภาอยากให้อยากให้คนที่เขาเล่นอะเล่นแบบไหนมากกว่า ถ้าสมมติว่าใหญ่คิดว่าเฮ้ยอยากให้เขาเล่นกันแบบว่าแอบทำแบบนี้อีกเพื่อจะได้เป็นความสนุกของสภาด้วยความสนุกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยงั้นเฮียเคก็ต้องใช้วิธีการอาจจะเป็นยึดของอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบปรับนิดหน่อยผมบอกว่าปรับสักห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยให้มันไปแอบกันให้สุดอะนึกออกดีดีครับเฮีเพราะว่าถ้าเฮียมองตอยึดองอย่างนั้นใช่ครับดีครับนะเฉอนขายเหล็กพันหนึ่งครับผมผมจะไปยึดเหล็กพันหนึ่งเฉือนทำรอบสองผมจะยึดพันหนึ่งแต่เหล็กแม่งขายไปแล้วผมจะไปเอา ก็ดีครับอย่างนั้นก็ได้แล้วมึงก็ไปหลบกันให้สุดแต่ว่าเราปักไม่ได้ปักเป็นแสนเนี่ยครับอ,อ่าอ,อ,อ,อันนี้ก็ดีก็ดี เขาเขาจะได้เล่นก็อย่างที่บอกครับว่าเฮียต้องดูก่อนว่าเฮียอยากให้มันออกแบบไหนอยากให้เขาห้ามทําเลยหรืออยากให้เขาแอบทํากันสุกสนุกไม่อยากให้เล่นกันเออัดีทําแล้วผมไปได้ีครับไปได้สืบไปได้แอบฟังอ่าเห็นด้วยเฮียเห็นด้วยเอเฉนเห็นด้วยครับงั้นก็สัคาห้าหมื่นหรือสองหมื่นหรือสามหมื่นแล้วแต่เฮียจะคํานวณเลยครับได้ได้ครับเดี๋ยวเฮียถ้าเฮียสนุกถ้าเฮียสนุกแน่นอนใช่เพราะว่ามันตอนนี้มันเปิดเรื่องทัพยากรฟรีละครับมันจะมีเรื่องนี้เข้ามาใช่โหมันแน่นอนนะเฉินบอกเลยจริงค่ะเนี้ย เสนอเงือกกันเพลินเลยฮะโอ้โหทีนี้ผมบอกเลยนะมันคุยมันเทรดกันแบบว่าไม่มีไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่แล้วอะไม่ต้องกําังหลบแล้วอะใช่ใช่ใช่เทรดกันมันนะเดี๋ยวลองกินดูนะได้ครับได้เลยครับดีครับกำลังหอมปากหอมคอดีครับเห็นด้วยครับพี่ครับแต่ว่าขอค่าจานนึงครับจะตายครับหนึ่งจุดหกครับเดี๋ยวผมดูให้ไม่มีครับโอ้โหตายเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปให้ตายครับพี่ผมครับอะไรพี่เดี๋ยวผมขอของมันดูเอาเถอะครับเฮ้ยขอข้าวจานหนึ่งดิกอตตี้มีป่ะเออไม่มีข้าวไม่ยนนขขขข้้าาววอออดดิิจงห่ ตั้้งงเพ่ด้้วยยเเฮห็นนะว่าเมื่อกี้มันแตกอยู่เลยนะเว้ยกูมีกูมีแตกขอระดับเท่าไหร่มันไปคนเดียวอ่ะดิเถเ่ินโอเคคนเดียวครับพี่มีจะผสมไปในมิวจะเป็นอะไเป็นโดราทูไปเนี่ยไอคทีมันคนไม่มากเลยนะอีโดราทูเฉยกูไม่แน่ใจว่าก็ต้องรอนะประกาศใหม่เพราะคนมันกำลังทยอยเข้าประเทศอยู่อ่ะมันอุ้ยเชี่ยเฮ้ยกินข้าวเรียบร้อยนะครับจะรักเก็บไปที่ไหนกินข้าวอยู่ขอข้าวใหม่ได้ไหมครับหายไปมือด้วยเป็นมือด้วยหนึ่งศูนย์หกครับโหดไปกับมือกูเลยจานล่อนเลย ไปแล้ว UFO มือ96เลยไม่ถามสักคำโอ้โหเซเลยและนาแคร์และนาร้องด้วยโอ้โหเขาชอบเลย300นะสามร้อยแล้ว300แล้วรอนุ้นเลย300แล้ว300แล้วไปสามร้อยวะคน300นะครับแต่คนยังไม่มานะผมว่าเดี๋ยวต้องไปประกาศใหม่มาครับเอาสเต็ทสเต็ห5ครับบังเกิดบ้างแล้วตั้งสิบแล้วกูเหมือนไอ้นี่เลยว่ะเหี้ยมนแบบผมไม่ได้ซื้อเลยครับเหมือนจอนอ่ะสวยอ่ะอย่างผมเฮียบังแดงเขายังบังจอนิีเหรอนายนะยาเขาร้องครับนาเขอร้อง คุณครับพี่เมต้านี่ยมึงดูดิพี่อ่ะแม่งคุยชอบโวยวายน้าเข้าไปเรื่อยก็โวยวายเห้ยน้าเห็นน้าเราจะประชุมต่อไม่พูดมึงถามน้าเลยน้ามีหน้ากากครับไงน้น้ามีหน้ากากเปล่าหน้ากากอะไรนะคนราคาราคาหน้ากากพูราคาเปล่าฮะหน้ากากเปลนราคาเปล น้กกากทำไมเอาว่ะปนมาสยนกกาแล้วถอดถุงแมวอะสภานึงก็ไมกดเลสิบสภาสิบคนแก๊งผมสิบคนเอาไปเอานะ้นรวมกันไหมสภาานโคเทยไถามก็ได้เยเอาเลยเดี๋ยวผมถามอีกสิบเจพักแล้วเอาว่นเลยเนี่ยมันก็รวมไปเลยมาตั้งหกคนไอวุฒิไปปนไหมแก๊งผมอยู่กันไม่ครบเอาไสภาเลยครับปับไหมเออสภาเรียนครับปับได้ไหมเชียรภาร้านหนึ่งส ไม่น่าจะว่าเรียแปลพวกผมดีนะครับเพราะว่าประธานสภาใช้เงินไม่สนใจคนในสภาเลยครับประธานสภานะนี่ใช้ไม่สนใจอะไรเลยครับใช่เนี่ยใครทําก็ไม่รู้อ่ะแต่เงินกูไอ้บุญเดี่ยวเดี๋ยวกูต่อหน้านาไหมห้าพันเอาไหมมือเปล่าเฮี้ยกล้าไอ้สั์เอาไว้เฮี้ยปูอราชกล้าผัดผงกะหรีรู้เออใช้ได้หรือยัง คนบุญเซียนใช่ป่ะเรียกเพื่อนรักมาจะได้รู้แล้วเนี่ยว่ามันจะแตกไปนี่ยคุยดิเพื่อนรักมึงเฮ้ยหัรอะช่วยหน้าแบนี้จะเรื่อกมาชุมเลยแหละเออนะเราได้เห็นในข่าวว่าเงินรางวัลเฟดลดเหรอครับอะไรนะเงินรางวัลเฟดลดเหรอครับเห็นบอกว่าก็เี้ยแลวเพิ่มอ้าวเล่นทำไมเขาบอกกันว่ในที่สาสาร์มันมันมันลดครับเชฟจะบ้าเหรอเพิ่มในที่สาสาร์ลงผิดเปล่าผมไปดูมาอยู่ลงผิดหรือเปล่าราบที่แล้วบอกว่าอะไรอ่าบอกว่านี่เงินเฟดที่หนึ่งห้าล้าน อ่าเดี๋ยวนี้นี่กษารลงแค่สามล้านหรือสองล้านเนี่ยครับเก็บตังค์ดิพี่เฉินครับกระเป๋าเท่าไหร่ครับฟุตคิดไปครับกระเป๋าสี่สิบครับเศษพันห้านะคะบางกระเป๋าเลยครับที่มีเป็นสิบเลยน้องเอาข้าวเอาข้าวไหมกระเป๋าอะไรเพื่อะไอนมองทำเพี้ยอะไรไม่น่าอยู่เลยพี่เฉินกระเป๋าเลยครับต่อยนะกูโดนไอ้ควายไม่พอแล้วเยอะแล้วน้องไอ้เฉินนี่กูรู้จักไม่เคยกลัวแล้วเด็เนี่ย ไชัดแต่กูต่อยนะกูไม่คุ้มกูไม่เสี่ยงหรอกอ่ะหล่อมิดไม่หล่อทำไรของมันมาถึงก็ติดคุกเลยเหรอ๙๐๐๙ฮะจุดสิบเหรอหรือไงเดี๋ยวเขาใส่ผิดวะเฮ้ยจุดสิบมาจุดสิบมาก็รอนะประชุมเหมือนนะเราประชุมอีกไหมถ้าไม่ประชุมเฉินได้ไปครับมาแล้วมาแล้วอ๋อไม่แล้วโอเคตะกี้บอกว่าอะไรอ่ะไม่ก็เห็นเมื่อกี้ไม่ยังไม่สรุปครับแต่ก่อนก็รอก็รอก่อนแล้วกันก็เลยบอกแล้วแต่นะครับเฉินได้หมดเลย มึงไปนี่มึงอยี่คนไม่มึงไปแบกมึงไปนี่เดี๋ยวมึงไปแบกอาก้าดิต้นธนาคารอะอยากพ้นอยู่ครับนะรอคนมาอยู่เดี่ยมันคนแก๊งผมไม่อยู่กันทำธุระกันนี่ไงมึงพาปูไปด้วยนายบ่นนะก็เลยบอกว่านาเลี้ยงข้าวปั๊บไม่ละน้าเลี้ยงข้าวปั๊บเชิญพาไปเลยต้องเฝ้าตู้ไม่ก็โหคนอื่นมันก็มีควติดควบวตจดคุบจัดไม่เือมึงเอาอา่างนี้ดีกว่าเอายางนี้ดีกว่าท่าประจํามึงอะเนี่ยอะไรขอทีหนึ่งขอทีหนึ่งอะ มึงเป็นเฮี้ยอะไรเนี่ยเออเอาท่ามาะจามมึงอ่ะเฮี้ยลองดูอ่ะแล้วเดี๋ยวกูจะให้เฉิอนด้วยดูเหมือนเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจับเลยมึงนี่มันเออเฟ็กต์กูดิเออดูเฮี้ยถ้าเกิดว่ากูตัวเท่ามึงนะกูเดินเฟี้ยวแล้วไอ้สัตว์เฟี้ยวเฮี้ยแหละเฟี้ยวก็เลี้ยวได้ถ้าเกิดมาตัวสั้นไอ้เฮี้ยมีเป็นไงมีเป็นไงอ่ะมีเป็นไงไอ้เนาะไอ้เนาะพอใจมึงยังเออเออขึ้นสะบัดด้วยเป็นไง เออด้วโด้วโด้ต้องให้กูทำทุกวันไม่รู้เป็นเฮียอะไรเหมือนมึงเหงาอะเหงาพี่เฮียเจอแต่ประสาจะเด็กนั่นกระโดดค้างอยู่กลางอากาศแล้วนะไปฝวามือแตกเหรอแตกไหมมึงเห็นกูวิ่งไหมไม่แตกครับเห็นไหมปกติครับเฮียโอเคเฮ้ยเฮี้ยนั่นมันยืนค้างนี่ไปแล้วหนึ่ง กระโดดทีนึงไม่เดี๋ยวรอเข้ามาเลยเฉยนมาแล้วกันนะครับนะเออโอเคนะครับธนาคารแล้วเหรอ,หรอมาครับเดี๋ยวออกประเทศนี้แลยครับเดี๋ยวมาครับเอา้าทำลายรายา่างกายพูดินไปทำอะไรอีกอีก,อกประเทศอีกป๊บนึงครับอ๋อโอเค,ครับผมเสียหาย่รัก See what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I of just me. wanna be the best at what I know.